สวัสดีครับ TinzShop ครับ วันนี้เรามี GameSir T สี่ Pro ใช้งานได้กับ Android iOS Apple Arcade ได้ Switch Windows เชื่อมต่อบลูทูธ สองจุดสี่ แล้วก็สาย อืม มีไจโรด้วย นะ GameSir มีไฟในตัวมาดูกันดีกว่ามา คู่มือ โอ้ติ๊กเกอร์เต็มเลย ไก่ไก่ไก่มีสาย USB A to C หนึ่งเส้น ตัวจอย ที สี่ Pro มีตัว Receive มีขาล็อกโทรศัพท์ให้อีก ครบเลย เออดี เออไม่ต้องไปหาเลย เออมีขาล็อกโทรศัพท์ให้ด้วย เอ๊ะ โอเค อันนี้ตัว Receive ใช่ไหม ตัวจอยมีปุ่มด้านหลัง สี่ ปุ่ม เอ็ม หนึ่ง สอง สาม สี่ คู่มือเถอะ How to use phone holder อ๋อ ข้างบนเป็นช่องใส่เลย อ่ะ ใส่แล้วก็ดันเข้าไป แค่นี้ เออออกแบบมาพอดีไหนแอดลองเอาใส่ได้ไหม อ่าโอเคกลางละไหนเล่าออกไง ดันออกตรงๆ อ่า ตามนั้นเสียบ สองจุดสี่ ได้ PC USB Switch กด Y กับ Home ปุ่ม Y กับปุ่ม Home เวลาเชื่อมจอยไปที่ Change Grip Order ก่อน Controller Change Grip Order แล้วก็ Y กับ Home ใช่ไหม Y กับ Home ค้างไว้ เออมีไฟ เจอแล้วเหรอ โอเค เออเจอง่ายดี Layout Layout แบบจอย Xbox คือ A B X Y นี่มันสลับกันเห็นไหม ของ Switch เนี่ยจะเป็น B อยู่ข้างล่าง A อยู่ข้างบน ส่วน Xbox เนี่ยจะเป็น A อยู่ข้างล่าง B อยู่ข้างบนนี่สลับกัน <laughs> แทบจะเล่นไม่เป็นเลยเจอ Street สองเข้าไปจังหวะช้า <laughs> กด A Home เป็น Android B Home iOS Y Home Switch X Home เป็น สองจุดสี่ คือใช้กับไอ้ตัวนี้ต้องกด X Home เชื่อมต่อหรี่แสงได้นะ กด L T R T R สามครั้ง แล้วก็กดขึ้นหรือลงเนี่ย ปรับความสว่างได้ ห้า ระดับ ตั้งสั่นได้โดยการกดเทอร์โบแล้วกดขึ้นกับลง ปุ่มก็ปกติไม่ใช่ mechanic แล้วลองใช้ปุ่มข้างหลังเล่นดู ถือว่าเป็นจอยอีกตัวหนึ่งที่ใช้งานได้หลากหลายนะ iOS Android Switch ได้หมดเลย อืม ก็ดีสิ เชื่อมผ่าน Switch ได้เลยโดยการกด Y แล้วก็ Home นะ จุดขายของ GameSir คือเขามีแถมตัวล็อกใช้กับมือถือด้วย เชื่อมกับ Android A แล้วก็ Home ให้ไฟติด GameSir T สี่ Pro โอเค เจอเป็นชื่อ GameSir เลยเรียบร้อย จับคู่ ลองกับ Emu ก็ได้ Emu อ่ะ มันต้องมาตั้งค่าอย่างนี้นะ มันถึงจะทำงานนะจ๊ะ เชื่อมแล้วบังคับไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ไปตั้งปุ่มเด้อ เออ บังคับได้เลย พอมันมี clamp ขาล็อกอย่างนี้มาเนี่ย จอยดูมีประโยชน์ขึ้นมาเลย <laughs> มันถือเล่นได้ไง สรุป GameSir T สี่ Pro ใช้ได้เลยนะ เชื่อมสายได้บลูทูธได้กับ Switch Wireless สองจุดสี่ ไปใช้กับ PC ได้ เจอจอย Xbox Layout ปุ่ม Xbox มีแบตในตัว โอเค ใครสนใจซื้อได้เลยจาก TinzShop จ้า